เอาล่ะคนดูครับตอนนี้เนี่ยเสียงผมแปลกๆก็ไม่ต้องสนใจนะเพราะว่าผมเนี่ยลืมอัดคลิปเปิดคลิปนี่นะครับผมก็เลยมาเปิดตอนเช้าตอนผมตัดคลิปนี่แหละนะครับโอเคนะครับในวันนี้เนี่ยคือว่าเรามี challenge ครับผมคนดูคือเราเนี่ยจะทำการไปตามหาผลปีศาจอีกแล้วนะครับในรอบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นผลที่ค่อนข้างจะโคตรจะดีนะในครั้งนี้เนี่ยบอกเลยโคตรเฟี้ยวนะครับผมโอเคลองเดาลองทายกันมาดูด้วยโอเคอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยละกันนะครับโอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยนะครับก็นั่นแหละนะครับผมก็อยู่ผมKINGNONKD เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมโอเคใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามด้วยละกันแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะโอเคเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะลงเป็น King Peach นะครับผมก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะจ๊ะโอเคนะครับผมก็ใครกดไลค์แล้วกดตามแล้วก็เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันดีกว่านะครับอย่าลืมกดแชร์นะโอเคไปดูคลิปกันเลยครับผม let's go
เฮ้ยโยสวัสดีเด็กทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ใครเนี่ยกำลังมองหาร้าน Robux เนี่ยนะครับผมแนะนำเลยร้านลาวาบัคนะครับผมมีทั้งระบบกลุ่มแล้วก็ ID Pass เลยนะครับผมก็บอกเลยว่าคุ้มมากๆเลยแบบนี้จริงๆเนี่ยเขาใช้บอทส่งบอกเลยว่ากดแค่วิเดียวก็ Robux เข้าตัวเลยนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะด้วยกันนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมไปดูกันเลย เอาล่ะตอนนี้ก็โรงงานเกิดแล้วนะ โอเคการอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
ผมอยู่ที่โรงงานครับพี่ชาย
โรงงานเลยเหรอ
ได้ค่ะ
โอเคครับ
แล้วก็เพื่อนผมที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่เขาก็ไปตีคนแรกแล้วไอ้หน้า
ใช่เหรอ ไม่เป็นไร
ต้นผม
มึงเห็นตรงนี้ป้าตอนนี้เนี่ยพี่ได้ดาบโคโค่มันด้วยโคโค่อีโก้อีโก้หน่อย
ว้าว
เอดู
ทำไมเป็นไงโคตร
โ
โหสุดยอดไป
เท่
จ
เลยพี่
ปะ
พี่ add ไลน์ด้วยนะครับพี่
ได้ครับได้ครับได้ครับผมอะไรละปะเดี๋ยวเราทำการตีดีกว่านะครับผมโรงงานเดี๋ยวเรามาดูว่าผลแรกเราเจออะไรนะครับผมคนดูครับโอเคมาลุยเลยครับผมคนดูครับผมบอกเลยว่าโรงงานเนี่ยเราต้องรอ1ชั่วโมงครึ่งนะอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จริงๆนะเพราะว่ามีเด็กหลายคนถามผมมาเยอะมากๆว่าพี่ครับโรงงานมันเกิดเท่าไหร่จริงๆครับมาเนี่ยอาจจะงงๆหน่อยเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยได้ดูคลิปหรือว่าเป็นผู้เล่นใหม่ของ Blox Fruits เนี่ยอาจจะเพิ่งเข้า New World มาตอนแรกๆแล้วก็เห็นคลิปของพวกผมเนี่ยทำกันเนี่ยบางคนอาจจะงงว่าเฮ้ยมันต้อง on กี่นาทีกี่เวลาว่ามันถึงจะเกิดนั่นเองครับ1ชั่วโมงครึ่งนะก็รอไปเลยนี่นะครับผมโอเคผมก็ได้ดาบโคโค่มาจากคลิปที่แล้วนะก็ถือว่าดีมากๆเลยโอเคเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดว่ามีโค้ดเนี่ยผมทำการทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้แล้วกันนะผมถ้าเกิดว่าใครอยากได้โค้ดก็ใส่ได้เลยนะครับผมใต้ล่างคลิปนี้นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองตีไปเรื่อยๆนะผมบอกเลยดาบโคโค่นี่ก็ถือว่าแรงนะ damage 1,200 เลยนะครับผมเรียบร้อยผมได้แมกมาเฮ้ย
โอ้เกิน
ผลแรกได้มาม่าเอ้ยมาม่าเอ้ย
เกินเกิน
เดี๋
มาม่าเอ้ยเดี๋ยว
ยว
เอาแล้ว
อะไรคือมาม่าวะ
คนมาม่า <laughs> คนมาม่า
คิดได้ไงวะ
<laughs> คนมาม่า คนมาม่า
มึงจะหัวเราะห่าอะไรขนาดนั้นไว้ห่าเลย โอเคนะครับก็คือผลแรกเราได้มาเป็นแมกมานะครับผมคุณดูดิอย่างเฟี้ยวโอเคก็ถือว่าดีมากๆนะสำหรับผลนี้นะครับอันนี้เนี่ยใครจะกินก็ใครจะกินครับ
อ่า
ไม่รู้แหละผมวางไว้ตรงนี้ก่อนละกันเอางี้เดี๋ยวพวกคุณไปขายอะไรก็แล้วแต่
อ่า ใครจะชิม
ไม่รู้ว่าพวกเองจะไปขายอะไรก็แล้วแต่เลยนะครับโอเคคุณดูเดี๋ยวเรารอผลที่2เลยนะครับผมคุณดูครับแต่ผลที่2นี่เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันเกิดแล้วเว้ยแต่อยู่ในมือกันผมก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นผลอะไรเดี๋ยวผมจะให้ไอ้กันเนี่ยเอาไปซ่อนนะแล้วผมก็ทำการไปหานี่ครับโอเคเป็นผลที่2นะคนดูคลิปนี้จะมีทั้งหมดเนี่ย3ผลเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูผลที่2กันดีกว่าว่าอยู่ตรงไหนนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้ไอ้กันก็ทำการเอาไปซ่อนนะคนดูตอนนี้ผมไม่รู้เลยเป็นตรงไหนเอาง่าย คลิปนี้ใครจะว่าเลยก็ว่าเลย fake หรือว่าไม่ fake แล้วแต่คนดูนะเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งกลับมาจากการไปซื้อขนมมาแล้วก็ให้ไอ้กันเนี่ยมัน on เซิร์ฟไว้นะครับ แล้วก็คือว่าตอนนี้เนี่ยมันเอาไปซ่อนแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเป็นผลอะไรนะอันนี้คือจริงๆนะผมอันนี้ไม่ได้ fake เลยนะครับโอเคนะครับตอนนี้เนี่ยเอางี้ดีกว่าการซ่อนไว้ตรงไหนแต่ไม่ต้องบอกพี่คือตรงไหนดีกว่า ครับ เขาเรียกว่าไงใบมา
อัน อ่า อยู่แบบอยู่แถวๆที่เดิมอ่ะพี่อ่ะ
แถวๆที่เดิมเหรอข้างล่างนี่เหรอ
แถวๆที่เดิมอ่ะแต่ว่าไม่ใช่ที่เดิมแต่ว่าไม่ใช่ที่ที่ผมเคยวางตอนนั้นเอาง่ายๆแต่มันใกล้ๆที่เดิมอ่ะ
ที่เดิมมันคือตรงไหนวะโอเคคนดูครับผมก็ไม่รู้นะ
ตรงแถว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 ๆทานตะวัน
ก็ได้ที่พี่คิดว่าสูงที่สุด
กูไม่ใช่ละข้างบนนี้เปล่าวะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ต้องหาดูเพราะว่าเมื่อกี้มีคนขึ้นมาด้วย ผลปีศาจมันอยู่ตรงไหนนะคนดูครับ ผลปีศาจที่2อยู่ตรงไหนเอ่ย เป็นการตามหาที่ยากนะเพราะว่าหนึ่งเลยเราไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน โอเค อยู่ข้างบนว่ะ อยู่ไหนกันแน่ อยู่ข้างในปราสาทไหมพูดอย่างนี้ก่อน
ไม่พี่ไม่
ไม่ได้อยู่ แต่อยู่ที่สูงสูงพี่
แต่อยู่ที่สูง
อยู่ที่สูงๆเหรอ ทานตะวันเนี่ยนะ
ไปแล้วครับ
ใช่แถวๆตะวันอะพี่
โอ้ที่เดิมเลยเนี่ยใช่ไหม
ใช่
มันก็ง่ายดิวะ
ว่าสูงกว่านี้นะพี่
อ่ะแล้ว
มึงจะบอกทำไมวะทุกคนเฮ้ยกูรู้ดิข้างบนเนี่ยตรงไหนอะ เนี่ย เอ้า ผลไฟครับ น้องเขาใบ้ไม้ผมเองนะ ผมไม่ได้แบบผมบอกแล้วผมจะไม่เฟกนะคลิปต่างๆที่ผมทำมานะครับผมเจอเป็นผลไฟนะครับผมสำหรับผลที่2นะจ๊ะ นี่เลยครับผลไฟแมกมาไม่ใช่แมกมา ผล fire นะครับผมโอเค ไอตรงนี้เนี่ยผมจะไม่เอานะผมจะเอาทิ้งไปเลย โอเค ผมจะเอาทิ้งลงแม่น้ำอเมซอนนะครับผมโอเคคนดู ผมบอกเลยแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวผมทำการไปฟาร์มรอดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยไม่ฟาร์มต่อเลยมาเดี๋ยวเรารอผลที่3 เกิด
กิ้งกือทะเล
แล้วก็ก่อนที่เราเนี่ยทำการรอฉลามรอฉลามเกิดเลยว่า รอผลปีศาจเกิดเนี่ยนะครับเราจะทำการมา ฟาร์มครับผม บางคนก็ยังงงๆนะว่าพี่ครับฟาร์มยังไงให้มันได้ mastery เร็วนะครับอันนี้ก็จะมาเสริมทักษะในคลิปนี้ไปด้วยเลยละกันนะ นะครับผมสำหรับบางคนที่ไม่รู้จริงว่าฟาร์มแบบไหนนะครับผมทำคลิปสอนมาได้แหละบางคนอาจจะไม่ได้ดูเนาะผมเลยจะมาสอนในคลิปนี้ก็คือว่าให้เราเนี่ยไปรับ quest บอสนี่นะครับผมบอสอะมันให้เยอะที่สุดแล้วนะครับผมบอสมันให้เยอะเอาง่ายเลยนะครับผมก็แนะนำมาสู้กับบอสดีกว่านะครับผมเช่นสโมเกอร์นะครับผมเราก็ใช้ game pass ก็ได้นะครับผมในการซื้อเนาะ50 Robux นี่นะครับผม เพื่อเสกออกมานะครับผมนี่เดี๋ยวคนดูรอดูเลยว่าค่า mastery ผมจะขึ้นเท่าไหร่นะครับมันเยอะมากๆนะครับโอเคจะลองเล่นๆไปดูนะครับผมนี่ เผื่อบางคนที่แบบยังไม่รู้จริงๆนะครับผมอาจจะงงๆอยู่ว่าพี่ครับปั๊มยังไงให้มันเร็วๆนะครับผมซึ่งตัวผมเนี่ยเมื่อก่อนก็งงมากค่า mastery มันขึ้นยากมากครับผมมันไม่เหมือนกับแบบ map อื่นๆนะ map นี้มันช้าแบบช้าจริงๆอะคนดูก็เลยแบบนะครับ2วันถึงกับตันเลยนะครับผม2วันตัน600เลยนะครับผมฟาร์มตรงนี้เห็นปะค่า mastery ขึ้นแบบ easy นะครับแบบง่ายๆเลยนะครับผมโอเคนะครับ โอ้ประมาณนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเรารอผลปีศาจเกิดเป็นผลที่3นะคนดูเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่านะครับใครที่รู้ก็คอมเมนต์กันมาได้เลยลองเดาๆกันมาดูว่าจะได้ผลอะไรนะครับผมโอเคไปเดากันเลยครับผมตอนนี้พิมพ์กันมาเลยครับผมโอเคนะครับผมตอนนี้ก็ผลเกิดแล้วนะครับผมก็บอกเลยว่าไม่รู้ว่าเป็นผลอะไรคุณดูถ้าเกิดว่าเสียงผมเปลี่ยนขอโทษด้วยนะกูกินมะลาอยู่นะครับแล้วก็มันก็นั่นแหละกูเผ็ดง่ายๆนะคนดูโอเคนะครับผมทำการไป ตรงที่ผลเกิดก่อนเลยละกันนะครับผมไม่รู้นะว่าผลเกิดเป็นผลอะไรนะตอนนี้นะครับแต่เขาบอกพิกัดมาละนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นผลอะไรแล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้ำลายกูเต็มปากอะเอาง่ายมันเผ็ดอะคนดูเข้าใจปะอาจจะงงหน่อยนะคนดู <coughs> กูทำเหี้ยอะไรวะโอเคครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดที่ผลเกิดแล้วนะครับผมโอเคผมบอกเลยว่าเป็นจุดที่ค่อนข้างจะดี สำหรับตรงนี้เลยนะครับตรงนี้นี่ตรงไหนนะ ตรงไหนไม่รู้นะครับผมลองหาดูนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับผมตรงไหนวะ พาไปไหนครับผมตรงไหน โอเคตรงนี้เหรอ เฮ้ยผมไม่เคยเจอตรงไหนนะ ตรงนี้เหรอใช่เหรอวะผลเกิดตรงนี้เหรอ
แบบหนึ่งพี่
เป็นผลทรายด้วยนะคนดู
พี่ใช่เกิดตรงนี้พี่
เกิดตรงนี้เลยใช่ปะ
ครับพี่
ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยว่า
โม โมแน่
โม้ยห่าเอาดีๆดิใช่เหรอเกิดตรงนี้เหรอ
เออจริงก็มันอยู่ใกล้มากเลยก็เลยเดินมา
จริงนะ จริงนะ
ใช่เหรอวะ
แน่
ที่เกิดใหม่เหรอคุณดู
เดี๋ยวโดนฆ่าแน่คิตัน
ผม
โอ้จริง
ไม่เคยเจอตรงนี้นะตั้งแต่แบบ เล่นแบบฟุตมาใช่เหรออันนี้ดีๆเอาดีๆขอสาระ
อย่าโกหกอย่าโกหก
เอออันนี้จริง เออ
โอเคคนดูก็คอมเมนต์นะว่ามันเกิดจริงหรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมคือผมไม่ได้มาแบบเฟกอะไรกันเลยอะเอาจริงก็คืออัดเลยนะผมก็นั่นแหละโอเคผมคนดูก็เจอเป็นผลทรายนะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าผลทรายมันจะ เรียกเจ้าทะเลได้หรือเปล่านะ <laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวเราลองไปเรียกเจ้าทะเลดูดิจะเกิดหรือเปล่าเนี่ยผมไม่รู้นะโอเคคนดูก็ใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นสปอนเซอร์ผมด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยกันนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยพูดผิดประการใดขอโทษด้วยแล้วกันนะผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราเจอแต่ผลดีๆนะคนดูไม่รู้ว่าคนดูกดไลค์เยอะหรือเปล่าถ้าเกิดคนดูกดไลค์เยอะอาจจะแบบเจอผลดีเลยนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วกันเนาะโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยพี่ขอทำการไปพักก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอัดตอนดึกด้วยนะครับผมแล้วแบบ ร่างกายไม่ไหวพูดเล่นนะครับผมก็คือว่าช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้เล่นเกมดึกนะครับผมเพราะว่า หนึ่งเลยครับผมคือผมเนี่ยอยากพักผ่อนตัวเองแล้วนะครับผมเพราะว่าผมทำคลิปมาทุกคนก็น่าจะรู้เนาะพี่ทำคลิปมาเมื่อก่อนทุกวันเลยนะครับผมก็ตอนนี้เราต้องเรียนด้วยนะครับอาจจะหนักหน่อยอะไรแบบนั้นผมก็ขอโทษด้วยละกันนั่นเองนะครับผมโอเคสคริปต์นี้นะครับผมก็เดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปนอนก่อนละกันนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด subscribe ผมด้วยกันนะครับผมขอไลค์เยอะด้วยแล้วก็ใครที่ยังไม่กดตามอย่าลืมไปให้เพื่อนกดติดตามด้วยละกันเนาะโอเคผมไปแล้วจุ๊บๆผมบ๊ายบายน้องกันแล้วก็น้องเลยนะใครไม่รู้อ่ะบ๊ายบายนะ
คิตันคิตัน
นะครับผมบ๊ายบายผมสำหรับคลิปนี้เนาะบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูดิ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
โอเค